ติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศนะคะ กลุ่มอาเซียนแสดงความวิตกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดในทะเลจีนใต้ในขณะนี้ ขณะที่สหรัฐอเมริกาประกาศตอบโต้จีนทะเลจีนใต้ พร้อมทั้งเตรียมทบทวนยุทธศาสตร์ด้านกำลังรบในภูมิภาคอีกครั้ง หลังจากที่จีนเสริมกำลังเข้ามาในพื้นที่มากขึ้นค่ะ พลเรือเอกแฮร์ริส แฮร์ริส ผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐอเมริกาประจำภาคพื้นแปซิฟิก ระบุว่ากำลังรบของสหรัฐอเมริกาด้อยกว่าจีนในทะเลจีนใต้ดังนั้นสหรัฐอเมริกาควรเร่งผลิตเครื่องบินติดตั้งขีปนาวุธพิสัยไกล เพื่อใช้ยิงทำลายขีปนาวุธในอากาศให้มากขึ้น ด้านผู้บัญชาการกองเรือยุทธการสหรัฐอเมริการะบุว่าสหรัฐอเมริกาจำเป็นต้องใช้เรือรบและเรือพิฆาตประมาณ50%ของแผนจำนวน 308 ลำมาประจำการในมหาสมุทรแปซิฟิกให้ได้ก่อนปี 2563นอกจากนี้นะคะยังระบุด้วยว่าการเสริมสร้างทางทหารของจีนทะเลจีนใต้ทำให้สหรัฐอเมริกาต้องหันกลับมาทบทวนถึงจำนวนกองเรือดำน้ำที่ไม่เพียงพอหลังจากที่ก่อนหน้านี้เคยคาดการเอาไว้ว่า เรือดำน้ำเพียง 48 ลำจะเพียงพอต่อการปฏิบัติการในพื้นที่แถบนี้ สำหรับทะเลจีนใต้นะคะเป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรแปซิฟิกครอบคลุมพื้นที่น่านน้ำตั้งแต่สิงคโปร์และช่องแคบมะละกาไปจนถึงช่องแคบไต้หวันรวมเนื้อที่ประมาณ 3,500,000 ตารางกิโลเมตรซึ่งประเทศในกลุ่มอาเซียนหลายชาติต่างกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่พิพาทกับจีนที่อ้างกรรมสิทธิ์ในพื้นที่ส่วนใหญ่ว่าเป็นของตัวเอง การกล่าวอ้างกรรมสิทธิ์เหนือพื้นที่พิพาททะเลจีนใต้กลายเป็นปัญหาความตึงเครียดอีกครั้งค่ะเมื่อสหรัฐอเมริกาพบว่าตลอดระยะเวลา 3 สัปดาห์ที่ผ่านมาจีนได้ลำเลียงขีปนาวุธและเรดาร์รวมทั้งฝูงเครื่องบินโจมตีเข้ามายังเกาะบูดีสซึ่งเป็นเกาะใหญ่ที่สุดของหมู่เกาะพาราเซลทะเลจีนใต้อันเป็นพื้นที่ที่ทั้งเวียดนามและไต้หวันได้กล่าวอ้างกรรมสิทธิ์เช่นเดียวกัน ขณะที่การประชุมรัฐมนตรีอาเซียนในนครหลวงเวียงจันทร์ของลาวเมื่อวานนี้นะคะก็มีการหยิบยกประเด็นปัญหาพิพาทในทะเลจีนใต้ขึ้นมาถกโดยในที่ประชุมระบุว่ารู้สึกวิตกกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับสถานการณ์ทะเลจีนใต้ในขณะนี้และจะนำประเด็นนี้ไปหารือกับจีนอีกครั้งค่ะ